กราบสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม ดาบเฟิร์สปากน้ำโพ สกุ๊ปที่ 2 ของสายเหนียวแห่งบึงปะทู เสนอในตอนว่าเขียนอักขระเลขยันต์สวยที่สุดในประเทศ หลวงพ่อสุพจน์มีชื่อเสียงด้านการสักยันต์มหาคงและตะกรุดอุดปืน ช่วงที่ท่านสร้างวัดศรีทรงธรรมใหม่ๆ ได้มีโอกาสเข้าไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู เกจิชื่อดังสมัยนั้น หลวงพ่อสุพจน์ได้แสดงให้หลวงปู่พิมพาเห็นถึงความสามารถในการเขียนอักขระเลขยันต์ขอมโบราณอย่างเชี่ยวชาญ จนมาวันหนึ่งมีพระสงฆ์มาพบแล้วแจ้ง ว่าหลวงพ่อแกลเจ้าอาวาสวัดส้มเสี้ยว เจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้น เกจิดังอีกรูปหนึ่ง ให้หลวงพ่อสุพจน์เข้าไปพบ เมื่อไปพบหลวงพ่อแกลสอบถาม พระรูปนี้นะหรือที่มีความสามารถเขียนอักขระเลขยันต์ขอมโบราณได้ถูกต้องและแม่นยำ ท่านถามหลวงพ่อสุพจน์ว่าในหนึ่งวันเขียนยันต์ได้กี่แผ่น หลวงพ่อสุพจน์ตอบไปใน1 ชั่วโมงเขียนได้มากกว่า50 แผ่น หลวงพ่อแกถึงกับอึ้งเลย แล้วถามว่าจริงหรือ เมื่อหลวงพ่อสุพจน์ได้ยินคำถามแบบนี้จึงกราบนมัสการลากลับวัด ครั้นหลวงพ่อแกลพิจารณาถึงความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและมีความเชื่อมั่นสูง จึงได้นิมนต์หลวงพ่อสุพจน์ให้กลับมาพบอีกครั้ง พร้อมเอ่ยปากให้ช่วยเขียนยันต์ปรากฏว่าหลวงพ่อสุพจน์เขียนแผ่นยันได้อย่างสละสลวยรวดเร็ว และยังอ่านแปลความหมายจากอักขระขอมโบราณได้อย่างถูกต้อง จนหลวงพ่อแกยอมรับ เรื่องนี้มิใช่แค่เรื่องเล่า มีบันทึกเป็นพยานหลักฐาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์จัดให้มีการประกวดในปี 29 หลวงพ่อสุพจน์ได้รับการทาบทามจากหลวงปู่พิมพาให้ช่วยเขียนยันต์คุ้มเกล้าเพื่อส่งเข้าประกวด ปรากฏว่ายันต์คุ้มเกล้าที่หลวงพ่อสุพจน์เขียนนั้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้รับพระราชทานเหล็กจานทองคำจากองค์อุปถัมภ์นับจากปี 29 เป็นต้นมา ชื่อเสียงของหลวงพ่อสุพจน์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการพระเครื่องอย่างกว้างขวาง